ผาฮีนะคะ อากาศ หนาว ก็กำลังดีเหมือนกันนะคะ นี่คือวิว ของ ธรรมชาติตรงของผาฮีนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้น ช่วงนี้อากาศหนาวมาเที่ยวกันได้นะคะ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นตรงนี้ ขึ้นเหลี่ยมเขา สวยใช่ไหมคะ พระอาทิตย์ ข้างล่างก็เป็นหมู่บ้าน เนี่ยค่ะก็เป็นหมู่บ้านที่เขา อยู่กันข้างล่าง ก็จะเป็นรีสอร์ทเงี้ยค่ะ ให้พัก เราเวลาเรามาเราก็จอง เอ่อรีสอร์ท แล้วแต่ สถานที่นะคะ บางทีก็แพงก็ถูกตาม แล้วแต่ เอ่อสถานที่ แต่ว่า ดูข้างล่าง ก็สวยนะคะเนี่ย เป็นภูเขาวิวภูเขาหมดเลย ผาฮี ที่ ใครๆก็อยากมา ในแถวนี้เขาจะเป็นหมู่บ้านของพวก ชาวกะเหรี่ยง ที่เขาทำ เอ่ออาชีพเกษตรกรรม